Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ รฟมชงต่ออายุรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทสายสีม่วง หวังอนาคตผู้โดยสารแตะ เก้าหมื่น คนต่อวัน ครับผมก่อนที่จะเข้าไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องนายพลดูเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดด้วยกันนะครับ ครับผมสายสีม่วงเนาะสายสีม่วงเป็นรถไฟรางคู่นะรถไฟฟ้านะครับได้รับความนิยมนะครับผม ก่อนที่จะเข้ารายละเอียดถ้าเกิด มี ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ออขอเถอะครับท่านนะครับ รถไฟนะครับ แต่ก่อนนี้มีที่นั่งเยอะนะมีที่นั่งเยอะ รถไฟฟ้านะ พอหลังๆนี่สลับครับ <coughs> สลับยังไงเพราะว่าโบกี้ โบกี้นี้มันจะมีสองแถวหันหน้าชนกันใช่ไหมครับอีกโบกี้ถัดไปนะก็จะมีที่นั่งแถวเดียว ที่นั่งฝั่งตรงข้ามก็จะถอดออกเป็นที่ยืนนะครับเขาก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยสลับกันที่ในพลสังเกตนะที่ไปใช้บริการนะครับ ก็ทำให้เต็มเลยไม่ได้ครับ ที่ยืนมันก็มีอยู่แล้วก็ทำให้เต็มไปเลยไม่ต้องสลับนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงเร่งด่วนนะครับช่วงเร่งด่วนเนี่ย ปกติเท่าที่สังเกต โบกี้รถไฟเรานี่มีประมาณถ้าสีเขียวก็สี่ สี่ตู้เนาะ นะครับถ้าสีน้ำเงินรถไฟฟ้าใต้ดินก็ สี่ตู้เหมือนกันนะครับช่วงเร่งด่วนนี่จะแน่นมาก ครับช่วงเร่งด่วนนี่แน่นมากๆเลยนะครับก็ขอความกรุณาให้ท่านพิจารณาเพิ่ม เป็นหกโบกี้เจ็ดโบกี้ได้ไหมครับมันทำได้นะนะครับเฉพาะ หมายถึงรถไฟฟ้ารางคู่นะครับอยากให้ทำอย่างนั้นช่วงเร่งด่วนโดยเฉพาะสายสีเขียว แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนี่แน่นมากๆเลยนะครับช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ค่อยลดก็ว่ากันไปนะครับ นะครับผู้โดยสารส่วนมากแน่น มีโบกี้เพิ่มเข้ามาหน่อยยืนก็ไปวะนะนะครับเพิ่มให้หน่อยนะครับผมแต่รถไฟฟ้ารางเดี่ยวนี่ สีเหลืองสีชมพูนี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันโยกเยกโยกเยกมีเท่านั้นนะพอแล้วนะนะครับผม ก็ฝากท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็ผู้ว่าการ รถไฟฟ้ามหานครพิจารณาถึงจำนวนผู้โดยสารช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะครับก็มีเพื่อนๆแนะนำมาให้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณคอมเมนต์นะครับผม รฟม.พร้อมชงต่ออายุรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทสายสีม่วงต่ออีกหนึ่งปีนะครับ ชงบอร์ดใหม่ก่อนเข้าครม.วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เผยจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย หกจุดห้า หมื่นคนต่อวันนะครับ แต่กำไรลดลงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้าน หวังนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกทุกเส้นทางเลยนะครับ หนุนปริมาณผู้โดยสารแตะระดับ เก้าหมื่น คน ต่อวันได้อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ เออก็มีข่าวว่าท่านจะเก็บ ค่ารถติดไม่ใช่เหรอ <laughs> นะครับ ถ้าเข้าไปในเมืองอ่ะค่ารถติดนะครับ เพื่อจะผลักดันให้ ประชาชนที่อยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพเนี่ยใช้บริการสาธารณะ มันน่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าทำได้นะนะครับ ถ้าทำ โครงการ เก็บ เก็บค่าค่ารถติดตอนเข้าเมืองนะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเกี่ยวกับค่าค่ารถติดนะค่าธรรมเนียมรถติดนะครับผม ความคืบหน้าเรื่องการต่ออายุโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ และรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรม หรือว่าสายสีม่วงนี่แหละครับผม ที่จะหมดอายุในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ โดยกระทรวงคมนาคมจะมีการเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับ เพื่อต่ออายุมาตรการนี้ออกไปก่อน จะเริ่มใช้นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ทุกสายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกสายจะ ยี่สิบ บาทนะครับ นายวิทยาพันมงคลรองผู้ว่าการ รักษาการแทนผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.กล่าวถึงนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ซึ่งจะครบกำหนดการดำเนินการครบระยะเวลา หนึ่ง ปี ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ว่าในส่วนของรฟม.ซึ่งกำกับดูแลรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมสายสีม่วง นะครับรฟม.อยู่ระหว่างรอกระบวนการทางกฎหมายจะเสนอต่อกระทรวงคมนาคม เพื่อเสนอต่ออายุออกไปอีกหนึ่งปีซึ่งคาดการว่า กระทรวง จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เพื่อให้เพื่อให้ทันกับระยะเวลาที่ มาตรการหมดอายุ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ภายในวันที่น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับ น่าจะเขียนมาผิดนะครับ ตุลานี้นะจะเข้า คณะรัฐมนตรีนะครับเข้าครม.นะครับ ทั้งนี้รฟม.ต้องรอให้ครม.นะครับมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการหรือบอร์ดรฟม.ให้แล้วเสร็จจากนั้นก็จะมีการเรียกประชุมบอร์ดเพื่ออนุมัติการขยายอายุโครงการ ก่อนที่จะนำมติเสนอให้กระทรวงคมนาคมขอความเห็นจากครม.และจะนำกลับเข้ามาพิจารณาในคณะกรรมการอีกครั้ง เพื่อให้โครงการสามารถดำเนินการ ได้ต่อเนื่องนะครับ สำหรับการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาหลังจากมีมีนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีม่วง มีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม จำนวนผู้โดยสารอยู่ที่เฉลี่ย ห้าหมื่นห้าพัน คนต่อวัน เพิ่มขึ้นเป็นเฉลี่ย หกหมื่นห้าพัน คนต่อวัน โดยมีสถิติผู้โดยสารสูงสุด แปดหมื่นเจ็ดพัน คน แต่ในบางวันที่เป็นวันหยุด ผู้โดยสารลดลงเหลือ สองถึงสามหมื่น คนต่อวันนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะเขาออกไปต่างจังหวัดนะครับผม อย่างไรก็ตาม ในส่วนของกำไรที่รฟม.ได้รับจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงลดลงจากเดิมประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทหรือลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มีกำไรได้รับจากโครงการนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนกำไรที่ลดลง แต่คาดว่าในปีต่อๆไปตัวเลขรายได้และกำไรจากการดำเนินการในส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นจากจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือโดยคาดว่าจำนวนผู้โดยสารจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น คนต่อวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะว่าเขาจะลด เขาจะทำโครงการ ยี่สิบ บาทตลอดสาย รถไฟฟ้าทุกสายนะครับผม นายวิทยากล่าวด้วยว่า หากจะให้กำไรรถไฟฟ้าสายสีม่วงกลับขึ้นไป ขึ้นไปที่ใกล้เคียงกับระดับ สี่ร้อย ล้านบาทต่อปีจะต้องมีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยประมาณ เก้าหมื่น คนต่อวัน ซึ่งคาดว่านโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาททุกเส้นทางนะครับจะหนุนให้จำนวนผู้โดยสารของรถไฟฟ้าสายสีม่วงเพิ่มขึ้นเนื่องจาก มีผู้โดยสารเข้าสู่ระบบ ระบบรถไฟฟ้ามากขึ้นจนทำให้จำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจนทำให้ตัวเลขกำไรของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ไปเท่าจำนวนนะครับไม่เท่าจำนวนกำไรเดิม ได้ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ สำหรับภาพรวมผลประกอบการ รวมของรฟม.มีกำไรรวมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยเมื่อหักกบลบกำไรนะครับที่ลดลงจาก การให้บริการ ยี่สิบ บาทในรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่ลดลง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทถือว่ายังมีกำไรคงเหลือประมาณ แปดร้อย ล้านบาท รฟม.ยังสามารถบริหารจัดการได้ จึงไม่ได้ของงบประมาณชดเชยจากรัฐบาลแต่อย่างใดอ๋อเยี่ยมเลยนะครับผมนะครับส่วนการเพิ่มโบกี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคลิปนี้ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับและท่านผู้ว่ารฟม.นะครับนำเข้าไปพิจารณาด้วยนะครับเพิ่มด้วยนะครับโบกี้จากสี่เป็นหกเป็นเจ็ดก็ได้นะครับ รถไฟรางคู่นะครับช่วง เวลาเร่งด่วนวันทำงานนะครับผม วันหยุดราชการก็ค่อยลดลงนะครับเพราะว่าผู้โดยสารเยอะทุกเที่ยวนะครับผม นะครับหรือจะทำเป็นช่วงเวลาก็ได้นะครับให้ให้เพิ่มหน่อยนะครับ ออย่างที่นายพลพูด ไปข้างต้นได้เลยครับผมที่ผมชอบที่สุดคือรถไฟฟ้าสายสีแดงยาวครับ โบกี้เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูในคลิปนะยาวมาก ไม่เคยแน่นครับแต่คนใช้บริการเยอะยี่สิบบาทตลอดสาย ไม่เคยได้ยืนน้อยมากนะที่จะแน่นแบบยืนนะ ไม่ค่อยได้ยืนเท่าไหร่มีน้อยมากเพราะว่าโบกี้เยอะจริงๆของรฟทนะของรถไฟฟ้าเอ่อรถไฟฟ้าของ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับขอชื่นชมนะครับอันนี้สะอาด นะครับเป๊ะเลยนะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่โบกี้เยอะจริงๆนะครับ เอ่อ เพียงพอต่อผู้โดยสารนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม นายพลดูเลย มาพูดคุยคอมเมนต์มาพูดคุยด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ